ให้หลับตาของเราเบาๆ หลับตาพอสบายสบาย คล้ายๆตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าเม้มตาแน่นเกินไป ให้เพียงแค่เปลือกตาของเรา จดกันอย่างแผ่วเบา พอสบายสบาย ให้ปรับท่านั่งของเราให้สบายสบายนะ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนเลย ผ่อนคลายตั้งแต่ปลายผม จะหลดถึงพื้นเท้า ให้ผ่อนคลายสบายสบาย ให้ทั้งเนื้อทั้งตัวของเราเบาๆ สบายสบาย เป็นร่างกายที่โปร่ง โล่ง เบา สบาย เหมือนกับว่าตัวของเรากลืนหาย ไปกับบรรยากาศ กลืนหาย ไปกับ บรรยากาศที่สบายสบาย แล้วก็ปลดปล่อยวางเรื่องราวทั้งหลาย ให้ออกไปจากใจของเรา ให้ใจของเราเกลี้ยงเกลี้ยงใสๆ เป็นใจที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ การนั่งสมาธิทุกครั้ง เรามีเป้าหมาย คือการทำใจให้หยุดให้นิ่ง เพราะเมื่อ ใจของเราหยุดนิ่งแล้ว เราก็จะเข้าถึง แหล่งแห่งความสุขภายใน เข้าถึงดวงธรรมภายใน เข้าถึง พระธรรมกายภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่ง และที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย การที่ เราจะทำใจให้หยุดนิ่งได้ เราก็เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งนะ ถ้าเราชอบนึกเป็นภาพ เราก็นึก เป็นดวงแก้วกลมใส ลอยอยู่ในกลางท้องที่โล่งๆว่างๆ ถ้าเราชอบ นึกเป็นองค์พระ เราก็นึก องค์พระแก้วใส ลอยอยู่ในกลางท้องของเรา หรือบางท่าน อาจจะนึก เป็นหลวงปู่วัดปากน้ำ ที่ศูนย์กลางกาย เราก็นึกไปอย่างสบายๆนะ ถ้าเราชอบภาวนา เราก็ภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปอย่างสบายๆภาวนาด้วยใจเย็นๆสบายๆไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเร่งร้อน ภาวนาสบายๆนะ ถ้าเราชอบวางใจนิ่งๆเฉยๆเราก็วางใจนิ่งๆเฉยๆสบายๆโดยที่ ไม่ต้องนึกอะไรเลยก็ได้นะ ให้เราเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่ง เลือกวิธีที่ เราทำแล้วรู้สึกว่าง่าย ทำแล้วรู้สึกว่า สบาย ถ้ายิ่งทำยิ่งง่าย ยิ่งทำยิ่งสบาย แสดงว่า เรามาถูกทางแล้ว ใจก็จะค่อยๆละเอียด เข้าถึงความสุขภายใน เราก็นั่งสบายๆประคองใจสบายๆกันไปสักครู่หนึ่งนะ เมื่อ กายวาจาใจ ของเราใส สะอาดบริสุทธิ์ จากนี้ไป เราจะได้แผ่เมตตา ส่งบุญ ส่งความรัก ความปรารถนาดี ไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณนะ แล้วก็นึกถึงบุญ ที่เราได้ทำมาทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ เราก็นึก ให้บุญทั้งหลายทั้งมวลนี้ ประมวลรวมกัน เป็นดวงบุญใส สว่าง ที่ศูนย์กลางกายของเรา แล้วก็นึก ขยายดวงบุญ ให้กว้าง คลุมไปทั้งตัวของเรา แล้วก็นึกประหนึ่งว่า เรานั่งอยู่ในกลางดวงบุญใสๆ แล้วก็นึกในใจว่า ขอให้บุญนี้กลั่นกายวาจาใจ ถ้าทำเห็นจำคิดรู้ของเรา ให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ ขอให้ตัวเราเอง มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุข แต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็นึก ขยายดวงบุญ ให้กว้าง คลุมไปทั้งห้องที่เรานั่งสมาธิ ถ้าเรามีสมาชิก มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน เราก็นึกในใจว่า ขอให้บุคคลทั้งหลายในห้องนี้ ขอให้มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลาย เราก็นึกขยายดวงบุญ ให้กว้าง คลุมไปทั้งบ้านที่เราอาศัยอยู่ เราก็นึกในใจว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกายหยาบกายละเอียด ที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้ ขอให้มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลาย แล้วก็นึกขยายดวงบุญ ให้กว้าง คลุมไปทั้งเมืองที่เราอาศัยอยู่ ขยาย กว้าง คลุมไปทั้งรัฐแคลิฟอร์เนีย นึกขยายดวงบุญ ให้กว้าง คลุมไปทั้งประเทศสหรัฐอเมริกา นึกขยายดวงบุญ ให้กว้าง คลุมไปทั้งโลกใบนี้ เราก็นึกในใจว่า ขอให้บุญของเรานี้ กลั่นโลกทั้งใบ ให้เป็นโลกแก้ว ที่ใส สว่าง ขอให้ผู้คนทั้งหลายในโลกใบนี้ มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลาย ให้สันติสุขที่แท้จริง จงบังเกิดขึ้นในโลก ให้มนุษย์โลกมีสัมมาทิฏฐิ ขอให้เทวดา ผู้ปกปักรักษา ให้ทำให้บรรยากาศในโลกใบนี้ เหมาะแก่การสร้างบุญสร้างบารมี มีแต่ฤดูสบาย เราก็นึกขยายดวงบุญ ให้กว้าง คลุมไปทั้งจักรวาล แสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล เราก็นึกในใจว่า สรรพสัตว์เหล่าใดก็ตาม ที่ได้รับกระแสแห่งบุญนี้ ถ้าอยู่ในห้วงทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้ามีสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้น เราก็ส่งบุญ ไปให้แก่หมู่ญาติอันเป็นที่รักของเรานะ เราก็นึก ภาพของหมู่ญาติอันเป็นที่รัก ที่ศูนย์กลางกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ลูกหลานว่านเครือ มิตรสหายสัมพันธชนทั้งหลาย ให้ท่านเหล่านั้นปรากฏ ที่ศูนย์กลางกายของเรา ถ้าเรานึกเป็นภาพไม่ได้ เราก็นึกเป็นชื่อนะ เราก็อธิษฐานในใจว่า ขอให้หมู่ญาติทั้งหลายอันเป็นที่รักของเรา ให้มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุข แต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็นึก แผ่เมตตากันไปสักครู่หนึ่งนะ